สวัสดีจ้าเรามาถึงกันแล้วนะคะที่นี่ที่เรามาเซอร์ไพรส์ทุกๆท่านคือพระพิฆเนศสามองค์สำริดองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวยงามจริงๆค่ะ วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะโดยการหล่อองค์สำริดองค์ท่านค่ะโดยการนำแผ่นทองมาหล่อนะคะก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะคะที่มีจิตศรัทธาในการช่วยช่วยสมทบทุน หล่อองค์ท่านในครั้งนี้นะคะแล้วก็สำหรับทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้ก็ได้ผลบุญไปทั่วๆกันนะคะและนี่ละค่ะอีกหน่อยเออที่อีกหน่อยที่นี่ก็คงจะมีทิวทัศน์
ถูกต้อง
เอ่อทัศนียภาพที่ดีกว่านี้ที่สวยงามกว่านี้นะคะคนคงเยอะกว่านี้เอ่อไกลพอสมควรแต่ก็ เมื่อมีแรงศรัทธาแล้วเราก็มาถึงจนได้ในที่สุดนะคะ
<laughs>
ไงกับเด็กวิ่งหนีเด็กวิ่งหนีค่ะ
ดูเด็กเด็กวิ่งหนีว่ะ <laughs> เออ
เออเด็กวิ่งหนีดิฉันค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าไงก็ถ้ามีกำลังถ้ามีกำลังนะคะมีรถมีรถมีละมาค่ะเรามาทำบุญกันก่อนได้ไม่จำเป็นต้องรอให้คนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไงก็ ผลบุญนี้สำหรับทุกๆท่านที่อีกอีกครั้งหนึ่งวนอีกแล้วค่ะ
จ้า
เรื่องนะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปต่ออีกค่ะเราจะมีที่ต่อนะคะถ้าไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถัดไปเลยค่ะ
บาย